วันนี้ผมจะนำเสนอเมนู ข้าวผัดไส้กรอกอีสานนะครับ
กี่หยอดกันแม่นบ้านเฮา
ตั้งกระทะให้ร้อน เอาไข่ลงไปหนึ่งฟอง ไส้กรอกลงไปไส้กรอกลงไปผัดเลย เอาข้าวลงไป ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ดูนะครับถ้าเราตั้งกระทะร้อนแล้วข้าวจะไม่ติดกระทะนะครับ ถ้าเราผัดโดยที่กระทะยังไม่ร้อนข้าวจะติดกระทะนะครับ กระเทียมสดครับ แล้วก็ขิงครับ ชูรสหนึ่งช้อนชา ตาลทรายหนึ่งช้อนชา อันนี้ผมผัดสองที่นะครับ น้ำปลานะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอ่าเพราะว่าไส้กรอกเขามีรสชาติแล้วนะครับ พริกไทยครับ ต้นหอมท่อน เสร็จเรียบร้อยครับลงจานได้เลย
เอาไม่เอาไข่
เสร็จเรียบร้อยครับผม ข้าวผัดไส้กรอกอีสานสูตรของเสือโหย อร่อยแน่นอนครับ